สวัสดีครับวันนี้ทางช่องนายช่างของเรานะครับก็จะพามาแนะนำนะครับ สภาพแกะกล่องก่อนการใช้งานนะครับของ ตู้เชื่อม MagaTec นะครับตัวนี้ ส่วนรุ่นที่ผมสั่งมาทดลองใช้งานนะครับก็จะเป็นรุ่น นี้นะครับ ProARC 200M นะครับ ก็ตาม ที่เขาโฆษณาไว้ก็บอกว่าใช้งานหนักได้นะครับตัวนี้ 200 แอมป์ ส่วนวันนี้ก็มาชมสภาพ รอบๆกันครับ ส่วน กล่องที่ผมแกะออกมานะครับก็จะประมาณนี้นะครับมี กันกระแทกมีถุงห่อมานะครับ ส่วนด้านหน้านะครับก็มีปุ่มปรับ นี่นะครับเพิ่มกระแส ตัวนี้หน้าจอมอนิเตอร์นะครับ มีไฟโชว์ต่างๆนะครับ ด้านล่างก็จุดต่อสายนะครับ บวกลบนะครับตรงนี้สีแดงสีดำ นี่ก็คือสายที่ได้มานะครับ ก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับน่าใช้ อันนี้สั่งมาใช้เองงานเล็กๆน้อยๆในบ้านนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ หลังเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับแล้วก็ สายต่อพ่วงสายปลั๊กนะครับ ด้านนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อุปกรณ์ที่ได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นหน้ากากเชื่อมนะครับแถมมาให้ด้วย นี่เป็นกระจกนะครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับแถมมา เคาะสแลก ขัด แล้วก็คู่มือและใบรับประกันคุณภาพนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ แกะกล่องก่อนการใช้งานนะครับ คลิปนี้ ก็ผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์สำหรับงานเชื่อมไว้แล้วนะครับเดี๋ยวก็จะทำการทดลองเชื่อมจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับ ได้ผลอย่างไรเดี๋ยวจะ มาเม้นให้ฟังกันนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นโครงเหล็กนะครับที่ผมเตรียมไว้สำหรับงานเชื่อม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบ การแนะนำแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมนะครับ ครับสวัสดีครับ